สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับพบกับมิ้นท์ใน Vitamintbeauty นะคะ <laughs> คือ จะบอกว่ามิ้นหายไปจน YouTube เตือนนะคะว่า ถ้าคุณไม่อัปเดตช่องคุณจะปลิว ก็คือคุณจะไม่มีคือต้องไปเริ่มต้นใหม่เลย <laughs> คือ Vitamintbeauty คือจะไม่อยู่แล้ว <laughs> ก็เลยแบบมาอัปเดตหน่อยเพราะว่าตอนเนี้ยมันมีอะไรที่ต้องอัปเดตจริงๆ ก็คือสิวขึ้นนะคะทุกคน แต่ว่า เราอะมียาแต้มสิวตัวนี้ที่เคยรีวิวไปเมื่อนานมากๆแล้ว เราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ โดยการวันนี้ เป็นวันที่ประมาณวันที่ 3 ที่เราใช้ยาแต้มสิวนะคะ ซึ่งสิวมันขึ้นจริงๆเห็นปะ คือมันขึ้นจากการที่มิ้นไปย้อมผมเว้ย พอมิ้นย้อมผมใช่ไหม คือเหมือนมันแพ้พวกอะไรที่เป็นเกี่ยวกับผมเนี่ยแหละ แล้วคราวนี้มันก็ขึ้นเลย พอขึ้นปุ๊บมันก็จะต้องรักษาใช่ไหม ก็เนี่ยอันเนี้ย ใช้3 วันแล้วนะคะทุกคน แล้วก็พร้อมกับที่แปะสิว แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน ทุกคนดูดิมันน่ากลัวมาก ที่มันน่ากลัวเพราะว่ามิ้นท์มือไปบีบมัน จริงๆไม่ควรนะ อย่าทำ นี่ มิ้นบีบ จริงๆอย่า ไม่บีบดีที่สุดนะคะทุกคน ก็เดี๋ยว มาเจอกันในอีกรอบต่อไปเนาะ ประมาณสัก 3 วันแล้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสิวพวกนี้มันจะยุบแล้วก็มันจะรอยจางมันจะจางลงไหม เพราะว่าที่มิ้นเคยใช้อะรอยมันจางลงจริงๆ โอเคมาอัปเดตแค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวจะมาบ่อยๆแล้วกันนะคะ เพราะว่า ทำไมไม่มาก็ไม่รู้ ก็คือโดนเตือนปุ๊บก็ถึงจะมาเนาะ โอ้ยคิดถึงแหละ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวพวกนี้ดีกว่า พวกที่เราไปงานวัดทั้งหลายแล้วเราก็แบบระบายสีไว้นะคะทุกคน แล้วเราจะมารีวิวทีละตัวรอบหน้าแล้วกันเนาะ แต่รอบนี้เรามาแค่นี้ก่อนมาอัปเดตนะคะ ก่อนที่ช่องจะปลิว บ๊ายบาย